พี่นิกกี้ครับอยากให้ใครออกฮะ
อยากให้โซชาออก
แล้วโอชาล่ะ
ถ้ามึงทำให้ออกได้กูขอบคุณมาก
อุ้ยแล้วเมื่อคืนแมนยูเป็นไงบ้างฮะ
เละเทะ
เละขนาดไหน
เละเป็นขี้
ยอมรับหรือยังว่ากากจริง
คือเราอะยอมรับนะว่า แมนยูกาก
ใครกากนะฮะ
ผีมันกาก
กากขนาดไหน
กากครับไม่มีอะไรปน
อ๋อแล้วลิเวอร์พูลล่ะ
ลิเวอร์พูลเก่ง
เก่งมากไหม
เก่งมาก
อยากจะขอบคุณลิเวอร์พูลหน่อยไหมฮะ
ขอบคุณหงมากนะครับเป็นบุญคุณกับเรามากเลย
เป็นบุญคุณยังไงครับ
ที่ทำให้โอเล่ไปสักที
แล้วแฟนหงเขาล้อผีกากผีกากนี่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรวันพวกมึง
แล้วที่ซาร่ายิงแฮตทริกได้นี่เสียใจไหม
ไม่เป็นไรซาร่ามึงจะยิงกี่ลูกเรื่องของมึงขอเร็วขอให้โอเล่ออก
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่นิกกี้ย้ำอีกรอบหนึ่งใครกากใครเก่ง
แมนยูกาก และลิเวอร์พูลเก่ง
คำถามสุดท้ายแล้วถ้าเปลี่ยนตัวได้เนี่ยจะเปลี่ยนใคร
เปลี่ยนโซชา
เอ๊ะท่านครับท่านจะเปลี่ยนใครนะฮะ
เปลี่ยนนายกอะ